อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย นี่คือคลิปเปิดตัวของผมเองใน map Team Fortress เอ้ยไม่ใช่ map เกมนี่หว่า เกม Team Fortress ทุกคนรู้จักกันไหม
อืมใช่ใช่
ใช่เป็นเซิร์ฟเวอร์คูณพัน เดี๋ยวผมจะมาบอกลักษณะต่างๆเอออย่างเช่น scout อะไรพวกเนี้ยเออ เข้าใจกันด้วยนะ
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
นี่ไงตัวสเกล
นี่นี่ตัว scout อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะ ทุกคนจะมีแบบนี้กันหมด ส่วนไม้เนี่ยก็คือมันจะตีเร็วมากนะ ถ้ากดคลิกค้างนี่จะตีไม่โดนอะไรเลยนะ ต้องกดคลิกทีเดียวนะ
ถ้าเรา
อ่ะนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ นี่ Atomizer เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันนี้
ถ้าเล่นแมปคูณพันมันก็ได้เยอะได้เยอะหน่อยนะ
ถ้าเล่นแบบคูณพันอ่ะจะกระโดดได้เยอะมาก แต่จะตีได้เอ่อตีช้านะ เนี่ย เนี่ยดูกดกระโดดกด spacebar เรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมกระโดดได้สูงมากเลย กระโดดได้เยอะ
ใช่
แล้วก็นี่ปืนอันที่สองอันนี้ นี่ The Winger <laughs> นี่ปืนนี้ นี่เห็นไหมนี่ปืนสวยไหมล่ะ อยากรู้เปล่าเซิร์ฟนี้มีอะไร
ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะ
ใช่เซิร์ฟนี้มีอะไรที่น่าสนใจนั่นก็คือ นี่ ดูหอคอยสิ แต่คุณรู้ไหมคุณสามารถขึ้นไปได้ภายในเสี้ยววินาที
ปกติ
นั่นก็คือ ถือปืนนี้นะ เนี่ย The Winger
ปกติหอคอยมันไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ
ใช่ หอคอยเอาจริงๆนะ มันสูงแค่นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณชั้นสองตรงนี้เนี่ยมันสูงแค่นี้ แต่ดูหอคอยคูณพันสิครับทุกคน
เออ
อย่านะ อย่าโลปาจ้า อ่า ทุกคนผมจะสอนวิธีการขึ้นไปหอคอยแบบเอ่อ easy นะ ถือ The Winger กระโดดหนึ่งครั้ง แค่นี้แหละถึงละ
ไปด้วยเอา
เฮ้ย ตัวที่สองคือ
เอาตาย
Soldier คุณอาจจะสงสัยทำไมผมมีแค่สองอาวุธ ก็คือที่แรกผมใส่เท้าไว้ ปกติคุณจะมีแบบนี้ เห็นไหม แต่แต่มันแต่เข้ามาเป็น Soldier แบบนี้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดี นี่ เออ ลืมบอก ปืนเนี่ย ทุกทุกตัวละครเนี่ยยิงติดคลิหมดเลยนะ กดยิงเนี่ย เห็นไหมมันเป็นลูกมันเป็นสีแดงๆอย่างนั้นคือติดคลินะ ปืนอันนี้ก็ติดคลิเหมือนกัน เอ้ยไม่ มันไม่ติดคลิเอ้ยหรือมันติด เออ มันติดแหละ ที่ไม่เห็นลูกศรมันเป็นสีแดงเพราะมันเร็วเกินไป แล้วมันก็สอนปืนถ้าคุณใส่รองเท้าเหล็กนะ ให้แนะนำให้เป็นปืนไอ้ยิงรัวๆ เอาขโมย thank you นี่มันจะบรรจุกระสุนใส่เลยนะ คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่เป็นใส่สูงสุดประมาณสองร้อยกว่านัดเลยนะ แล้วพอยิงเนี่ยมันก็จะยิงออกเป็นแบบกระจาย แต่ผมไม่มีรองเท้าเลยตาย ไปแนะนำตัวอื่น เอ้า เอ้า อ้าว ทุกคนสงสัยไหมเอ๊ะ อะไรทำไมผมวิ่งเร็ว เอ๊ะ คุณเห็นนี่ไหม นี่ The Power Jack เดี๋ยวผมจะอ่านคุณสมบัติให้ฟัง มันจะเพิ่มเคลื่อนที่ให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือปกติ อันนี้คือคูณพัน เอ๊ะ ลองเอาไปคูณพันสิ ไม่ได้เท่าไหร่ อ๋อ หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เนี่ย เอ่อ ใช้นี่ เนี่ย สามเซตเนี่ย Flamethrower เป็นอันปกติ พ่นไฟได้ อันนี้ไม่ใช่ signature หลักของมันใน map นี้ คลิกขวาต่างหากล่ะ เย้ เห็นไหม แล้วรู้เปล่ามันทำอะไรได้ ก็ถ้าคุณมาเล่นก็กดคลิกขวามันก็คือการเป่าลมใช่ไหม แต่อันนี้มันเป่าได้รัวๆ คุณเห็นใช่ไหม กดคลิกขวาค้างมันจะเป่าได้ไป รีวิวตัวที่สี่ โอ้โห ตัวนี้ผมชอบมากเลย อ้าว ลืมไป ถือดาบวันนี้มันไม่มีกระสุนให้ เอา เอา เอาไอ้เหล้าแล้วกัน เฮ้ย มัน มันจะมีความรุนแรงไหมเนี่ยฮะ เอ้ย อัน อันนี้ เอ่อ อันนี้ไม่มีเหล้านะครับ เห็นไหม เห็นไหม เออ YouTube เห็นนะ เห็นนะว่ามันไม่มีเหล้าไอ้ YouTube ปืนนี้ กดคลิกค้าง คุณเห็นอะไรไหม วาย โอเค ผมจะไม่ใช้มัน ก็ ก็แค่นั้นแหละ ก็ ก็แค่เนี้ย เนี่ย ไม่ดีเลย เอาจริงๆ คุณเห็นอย่างนี้มันไม่ดีนะ นี่ต้องอันนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้า เออ เอ้า คุณสง